เอาคุณผู้ชมคะให้ดูข่าวนี้หน่อยแล้วก็อยากให้พิมพ์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาค่ะ
ครับ ครับ
กล่องพัสดุกุกกักกุกกักคือไม่ใช่พัสดุผีนะแต่ข้างในนั่นน่ะมันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ส่วนจะเป็นอะไรเอาเดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะ
อะฮะ อืม ครับ
โอ้ตอนที่เปิดกล่องนะหัวใจจะวายจริงๆเดี๋ยวคุณดูช็อตนี้ค่ะ
เออ ใช่ครับ เพราะพนักงานที่พัสดุเนี่ยเขาแจ้งเจ้าหน้าที่มานะกล่องนี้มันดิ้นได้น่ะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วพอเปิดดูข้างในอ่ะมันคืออะไรล่ะอ้าวค่อยๆเปิดกล่องระวังระวังด้วยนะพี่คว่ำกล่องแบบนี้นู่นนู่นนู่น
นี่ เป็นถุงฮะ
อ๋อ
เป็นลักษณะเหมือนถุงผ้านะฮะ
ใช่ค่ะ
ปิดซิปรูดปิดไว้
อุ้ยได้ยินเสียงกรี๊ดไหมนี่คืองูจงอางตัวเบอเร่อเลยค่ะ
ยี่ แล้วคุณคิดดูมันตัวยาวมากมันขดอยู่ในถุงเนี่ย
ใช่ค่ะ
ดูนะดึงออกมายังไม่หมดเลย
อุ้ย
แล้วดูนะ มันขู่นะเดี๋ยวดูนะ
เนี่ยจังหวะเนี้ย
นี่นี่นี่
โอ้
นี่นี่นี่ นี่
เนี่ย
โอ้ยน่ากลัว
ใช่ค่ะแล้วมันก็มีเสียงขู่ฟ่อๆด้วยไงพนักงานส่งพัสดุในตลาดค้าส่งประตูน้ำขอนแก่นเนี่ยนะคะเขาต้องให้กู้ภัยต้องให้กรมอุทยานเนี่ยมาช่วยหน่อยเถอะเพราะว่าเปิดดูแบบนี้เนี่ยงูมันยาวตั้ง4 เมตรกว่าค่ะทีนี้เราก็ไปถามคนที่เขาถ่ายคลิปเป็นพนักงานขนส่งเอกชนเนี่ยนะคะคุณสรันรัตน์นครศรีเขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยพัสดุกล่องนี้นะมาถึงเมื่อ3 วันก่อนแล้วเขียนข้างหน้าไว้ไม่ได้มีอะไรบอกเลยนะคุณว่าคืองูคือสิ่งมีชีวิตอะเพราะเขาเขียนเอาไว้ว่าไงรู้ไหมหัวเชื้ออาหาร
ครับ
ห้ามโดนแดดแล้วข้างกล่องเนี่ยเจาะรูเอาไว้รอบเลยก็คือเจาะไว้ให้มันหายใจนั่นแหละแต่ตอนนั้นน่ะเจ้าหน้าที่เขากำลังคัดแยกพัสดุอยู่ไงว่าเอ้ยกล่องนี้จะต้องไปส่งที่นี่ส่งนี้ส่งที่นั่น
อืม
ปรากฏว่ากล่องเนี่ยไปตั้งโดนแดดพอดีกล่องอ่ะมันก็กุกกักกุกกักกุกกักขยับเคลื่อนไหวได้เองทีเนี้ยค่ะตัวพนักงานเขาไม่แน่ใจไงโทรกลับไปที่เบอร์ของลูกค้าที่เขาส่งพัสดุเนี้ยแล้วก็ถามขอโทษนะคะลูกค้าคะในกล่องเนี้ยมันคืออะไรคะลูกค้าน่ะบอกว่ามันคืองูอุ้ยทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเปิดกล่องแล้วก็ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทีเนี้ย คุณผู้ชมจะเห็นว่าเจ้าของกล่องพัสดุเนี่ยผู้ชายเสื้อดำที่เขาจับงูคนนี้เนี่ยนะเขามาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่แล้วคุณเห็นใช่ไหมว่าท่าทางการจับงูของเขาเนี่ยเขาเชี่ยวชาญมากเลยเพราะว่ากู้ภัยเองนะไม่ได้ไปช่วยจับนะกู้ภัยช่วยแค่จับถุงอะ
ครับ อ๋อ
คือไม่กล้าจับเพราะว่างูจงอางเนี่ยมันตัวใหญ่มาก
อือฮึ
ผู้ชายคนนี้ค่ะที่เขาเป็นเจ้าของงูเนี่ยเขาบอกว่าต้นทางน่ะส่งมาให้เขาต้นทางเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดพิษณุโลกแล้วส่งมาให้เขาเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวจะส่งต่อไปที่หมู่บ้านงูจงอางอยู่ที่น้ำพองขอนแก่น
โอ้โฮ แล้วส่งเป็นพัสดุแบบนี้ได้ด้วยเหรอคุณ
จริงๆมันไม่ได้หรอกแล้วเขาก็บอกแบบนี้ว่างูตัวนี้งูจงอางเนี่ยมันเป็นงูหายากคุณเป็นงูเพศเมีย
อืม ครับ
ซึ่งตัวพนักงานขนส่งเอกชนเนี่ยนะเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเดี๋ยวทางบริษัทจะต้องร้องไปยังบริษัทต้นทางด้วยเหมือนกันนะแล้วก็ฝากถึงคนที่ใช้บริการจะส่งพัสดุไม่ว่าจะเจ้าไหนก็ตามห้ามเลยห้ามเอาสิ่งมีชีวิตห้ามเอาสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยมาส่งแล้วคุณคิดดูสมมุตินะถ้าเกิดว่างูเนี่ยมันหลุดออกมาก่อนระหว่างทางขนส่งอ่ะแล้วมันไปฉกมันไปทำอันตรายพนักงานคนอื่นจะทำไงอ่ะ
พี่เสื้อดำก็คือเจ้าของงูเป็นผู้รับเลยไม่ใช่กู้ภัยด้วยกู้ภัยก็คือเหมือนแบบก็มาช่วยแหละแต่เขาก็ไม่กล้าเพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆไม่คิดว่าเขาจะส่งมาแบบนี้ แต่ต้นทางเขาก็บอกว่า เขาไม่รู้ว่ามันเป็นงูจงอางจริงๆเพราะว่าตอนที่ ลูกค้ามาให้เขามันไม่ดิ้นมันไม่มีความรู้สึกว่าเป็นอะไรอะค่ะถ้าไหนมันไม่ถูกต้องที่เป็นสิ่งต้องห้ามก็ไม่น่าจะส่งมามันอันตรายทั้งผู้รับและผู้ส่งเลยเพราะว่าอันนี้ถึงแม้จะแพ็คอยู่บ้านก็ช่างแต่ว่ามาเขียนหน้ากล่องว่าเป็นหัวเชื้อ คือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าข้างในมันคืออะไรถ้าส่งมาแล้วมันหลุดออกจากกล่องหรือว่าอย่างเงี้ย พนักงานเราแย่แน่ๆ
ใช่แย่แน่ๆเลยค่ะถ้าเกิดว่ามันหลุดมาระหว่างทางเนี่ยนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางด้านผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจเนี่ยบอกเลยนะคะบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่8กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยนะประสานมาเดี๋ยวบ่ายวันนี้ค่ะจะมาแจ้งความที่สภ.ย่อยเมืองเก่าท้องที่ที่เกิดเหตุเลย
อือฮึ ครับ
เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเขาจะดำเนินคดีกับคนที่ครอบครองงูจงอางซึ่งก็คือเจ้าของคือพี่เสื้อดำคนนี้นั่นแหละ
อือฮึ
คือเขาบอกว่าจริงๆงูเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี62แล้วเนี่ยมันก็มีความผิดแน่นอนนะคะห้ามครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตอีกข้อหาหนึ่งก็คือห้ามค้าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและโทษเนี่ยคุณจำคุก5ปีนะอุ้ยเวลาคุณจะส่งพัสดุเจ้าหน้าที่ก็จะถามตลอดเลยว่าข้างในเนี่ยเป็นอะไรเขาจะได้ยืนยันว่ามันไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมายมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่กรณีแบบนี้แอบทำแล้วก็บอกเป็นหัวเชื้ออาหารนี่ไม่ดีเลยนะคะ
อือฮึ อืมใช่เมื่อกี้ที่คุณอริยาบอกมันเป็นความผิดของเรื่องสัตว์ป่าใช่ไหมแต่ถ้าความผิดในเรื่องของการจัดส่งพัสดุอันตรายเนี่ยก็ต้องดูเรื่องข้อกฎหมายเพิ่มเติมด้วยนะ
ใช่ ค่ะ ใช่
เออเพราะว่าสัตว์อะไรแบบนี้มันส่งใส่กล่องอะไรแบบนี้ไปไม่ได้นะ
ค่ะ
ผิดกฎหมายนะครับ